สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าก็ จะทำแกงส้มค่ะ เป็นแกงส้มปลาใบปอนะคะ เราก็ล้างควักไส้นะคะ ปลาใบปอออกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาหั่นชิ้นนะคะ หั่นสองท่อนนะคะ ต่อปลาหนึ่งตัวนะคะ หน่อไม้ดองค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะนาว เครื่องทำพริกแกงส้มนะคะ ก็มีพริกแห้งนะคะ หอมแดงกระเทียม ขมิ้นนะคะ แล้วก็กะปิและเกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่โถปั่นเลยนะคะ เราก็เอาเครื่องแกงนะคะ ใส่ลงไปในโถนะคะ เพื่อเดี๋ยวนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มีหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ขมิ้น กะปิและเกลือนะคะ หอมแดงนะคะ เสร็จแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสดลงไปนิดหน่อยค่ะ สร้างความหอมนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำซุปค่ะ ใช้น้ำซุปไก่ค่ะ ปั่นเลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็ ปิดฝาแล้วเราก็เอาไปปั่นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราได้พริกแกงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาปลานะคะ มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะคะ ตัดหางออกนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็หั่นไปเลยนะคะ เขาเรียกว่าปลาใบขนุนนะคะ อันเนี้ย พอดีเอ่อดึงไส้นะคะ แล้วก็ตัดค่ะ เนื้อปลาสีขาวนวลเลยนะคะ เราก็เอาน้ำพริกแกงค่ะ ที่เราปั่นได้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราเขย่าในโถซะหน่อยนะคะ ในโถปั่นนะคะ เพราะว่าเสียดายพริกแกงค่ะ เราก็ใส่ ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ชิมรสดูนะคะว่าเราชอบเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะนะคะ เราชิมรสดูนะคะ เราชอบเปรี้ยวแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงเดือดนะคะ เราก็ชิมรสดูก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ เราจะปรุงให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลานะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ เติมน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ พอน้ำแกงเดือดนะคะ เราก็ใส่ปลาใบขนุนของเราลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็คนไม่ได้แล้วนะคะ เนื้อปลาก็สีขาวสวยงามนะคะ กดจมๆลงไปนะ แต่ไม่คนนะคะ พอน้ำแกงนะคะ เดือดอีกครั้งแล้วปลาเนื้อปลาสุกปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมะนาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อความหอมเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวเราได้จากน้ำมะขามนะคะ ส่วนความหอมของกลิ่นน้ำมะนาวนี้จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะคะ จะให้ดูเนื้อปลานะคะ ชิ้นปลานะคะก็น่าทานแบบนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ